เรือดำน้ำ อาวุธลับใต้ทะเลที่หลายประเทศทั่วโลกต่างให้ความสำคัญ ด้วยความสามารถในการล่องหนโจมตีและรวบรวมข้อมูลอย่างเงียบเชียบ มันจึงเป็นหนึ่งในขุมพลังสำคัญทางทหารที่ทุกกองทัพเรืออยากมีไว้ครอบครอง และวันนี้ Auto vibes หนึ่งจะพาคุณไปรู้จักกับ HTMS Chang S ยี่สิบ เรือดำน้ำลำใหม่ของกองทัพเรือไทย ที่หลายคนกำลังให้ความสนใจเป็นอย่างมาก HTMS Chang หรือเรือหลวงช้างหมายเลขประจำลำ เอส ยี่สิบ เป็นเรือดำน้ำดีเซลไฟฟ้าแบบ เอส ยี่สิบหก ที ซึ่งเป็นรุ่นที่พัฒนาต่อมาจากเรือดำน้ำชั้นหยวน Yuan-class ของกองทัพเรือจีนออกแบบและสร้างโดยบริษัท China Shipbuilding Industry Corporation หรือ ซี เอส ไอ ซี แห่งประเทศจีนซึ่งถือเป็นหนึ่งในยักษ์ใหญ่ด้านการต่อเรือรบของโลก ก่อนจะไปลงลึกถึงคุณสมบัติของเรือลำนี้ เรามาย้อนดูสักนิดว่าทำไมไทยจึงหันกลับมาซื้อเรือดำน้ำอีกครั้งหลังจากเว้นว่างมานานหลายสิบปี ไทยเคยมีเรือดำน้ำมาแล้วในอดีตช่วงสงครามโลกครั้งที่สองและหลังจากปลดประจำการก็ไม่มีการจัดหาเรือดำน้ำใหม่อีกเลยเป็นเวลานานกว่า หกสิบ ปี แต่ในยุคปัจจุบันสถานการณ์ในภูมิภาคเปลี่ยนไปหลายประเทศในอาเซียนอย่างเวียดนามอินโดนีเซียมาเลเซียและสิงคโปร์ต่างมีเรือดำน้ำไว้ในครอบครองทำให้กองทัพเรือไทยเล็งเห็นว่าการกลับมามีเรือดำน้ำอีกครั้งเป็นเรื่องจำเป็น เพื่อรักษาสมดุลอำนาจและเพิ่มศักยภาพในการป้องกันประเทศในทะเลอันดามันและอ่าวไทย HTMS Chang เอส ยี่สิบ เป็นเรือดำน้ำแบบดีเซลไฟฟ้าซึ่งหมายความว่ามีการขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าที่ใช้พลังงานจากแบตเตอรี่ขนาดใหญ่และชาร์จโดยเครื่องยนต์ดีเซลทำให้เรือลำนี้สามารถล่องใต้น้ำได้โดยไม่สร้างเสียงดังเหมือนเรือที่ใช้เครื่องยนต์ทั่วไป ซึ่งเป็นข้อได้เปรียบอย่างมากในภารกิจลอบเร้น เรือลำนี้มีความยาวประมาณ เจ็ดสิบเจ็ด เมตร ความกว้างประมาณ แปดจุดหก เมตร และกินน้ำลึกประมาณ ห้าจุดหก เมตร สามารถบรรทุกลูกเรือได้ประมาณ สามสิบแปด นาย มีระยะปฏิบัติการไกลสุดประมาณ สองพันหกร้อย กิโลเมตร และสามารถปฏิบัติการใต้น้ำได้นานหลายวัน ขึ้นอยู่กับการใช้งานของระบบและสภาพอากาศ ในด้านอาวุธ HTMS Chang เอส ยี่สิบ ติดตั้งท่อตอร์ปิโดขนาด ห้าร้อยสามสิบสาม มิลลิเมตร ซึ่งสามารถยิงตอร์ปิโดเพื่อต่อสู้กับเรือผิวน้ำและเรือดำน้ำของศัตรู นอกจากนี้ยังสามารถยิงขีปนาวุธต่อต้านเรือจากใต้น้ำได้อีกด้วย ขึ้นอยู่กับการเลือกอาวุธของกองทัพเรือไทยในอนาคต นอกจากเรื่องการรบแล้ว HTMS Chang ยังมีบทบาทสำคัญในการป้องกันน่านน้ำการลาดตระเวนการรวบรวมข่าวกรองทางทะเลและการฝึกซ้อมร่วมกับพันธมิตรซึ่งจะเพิ่มขีดความสามารถให้กับกองทัพเรือไทยในภาพรวมอย่างมีนัยสำคัญ จุดที่หลายคนให้ความสนใจอีกเรื่องคือเรื่องเทคโนโลยี เอ ไอ พี หรือ Air Independent Propulsion ซึ่งเป็นระบบที่ทำให้เรือดำน้ำสามารถอยู่ใต้น้ำได้นานกว่าปกติโดยไม่ต้องโผล่ขึ้นมาเพื่อชาร์จแบตเตอรี่ อย่างไรก็ตามจากรายงานในช่วงต้นเรือ HTMS Chang รุ่นแรกจะยังไม่มีระบบ เอ ไอ พี ติดตั้งมาให้ตั้งแต่ต้นแต่จะมีความสามารถในการอัปเกรดภายหลังได้ หากไทยต้องการให้เพิ่มสมรรถนะในอนาคต แม้จะมีความตื่นเต้นและการสนับสนุนจากหลายฝ่าย แต่ก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ในสังคมอยู่ไม่น้อย เช่นการตั้งคำถามว่าเรือดำน้ำจำเป็นกับประเทศไทยจริงหรือไม่ในสถานการณ์ปัจจุบัน หรือปัญหาด้านงบประมาณโดยเรือลำนี้มีราคาประมาณ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย ล้านบาท ซึ่งถือว่าไม่น้อยเลยเมื่อเทียบกับงบอื่นของประเทศ นอกจากนี้ยังมีดราม่าในช่วงที่เริ่มมีข่าวว่าเครื่องยนต์ที่ใช้ในเรือลำนี้ไม่สามารถส่งมอบได้ตามที่ตกลงกันไว้ เพราะติดข้อจำกัดด้านการส่งออกของบริษัทเยอรมัน ซึ่งเป็นผู้ผลิตเครื่องยนต์ต้นแบบ ทำให้ต้องมีการเจรจาใหม่และพิจารณาเครื่องยนต์จากประเทศอื่นแทน แต่ในมุมของกองทัพเรือไทยการมีเรือดำน้ำเป็นเรื่องของยุทธศาสตร์ระยะยาว ไม่ใช่เพียงการซื้อมาตั้งโชว์แต่เป็นการเตรียมความพร้อมสำหรับอนาคตและยกระดับความมั่นคงทางทะเลของประเทศ รวมถึงเสริมสร้างบทบาทของไทยในเวทีความมั่นคงระดับภูมิภาค ในด้านชื่อ HTMS Chang นั้นเรือหลวงช้างได้รับการตั้งชื่อตามเกาะช้างจังหวัดตราดซึ่งเป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์สำคัญของไทย และมีประวัติศาสตร์การรบในอดีต โดยชื่อ ช้าง ยังสื่อถึงความแข็งแกร่งอดทนและสง่างามอีกด้วย เรือหลวงช้าง เอส ยี่สิบ ยังเป็นเพียงลำแรกในโครงการจัดหาเรือดำน้ำสามลำของไทยโดยมีแผนจะจัดหาอีกสองลำในอนาคตเพื่อสร้างหมวดเรือดำน้ำครบชุด ซึ่งจะเพิ่มความสามารถในการป้องกันน่านน้ำในทุกทิศทาง และทำให้กองทัพเรือไทยมีอำนาจต่อรองและความน่าเชื่อถือในระดับภูมิภาคมากยิ่งขึ้น นอกจากเรื่องยุทธศาสตร์แล้ว เรือดำน้ำยังเป็นเครื่องมือสำคัญในการฝึกอบรมกำลังพลด้านใต้น้ำการมีเรือดำน้ำจริงจะช่วยให้การฝึกมีประสิทธิภาพมากขึ้น เข้าใจการทำงานแบบสมจริงและสร้างนักดำน้ำเรือที่มีประสบการณ์จริงสำหรับอนาคต การได้ครอบครอง HTMS Chang ถือเป็นก้าวสำคัญของกองทัพเรือไทย และเป็นการปูทางสู่การเป็นกองทัพเรือที่ทันสมัย สมบูรณ์แบบพร้อมป้องกันอธิปไตยของชาติในทุกสถานการณ์ ไม่ว่าจะเป็นภัยคุกคามทางทะเลหรือภัยคุกคามรูปแบบใหม่ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เราหวังว่า HTMS Chang จะไม่ใช่แค่เรือดำน้ำลำแรกในรอบกว่า หกสิบ ปีของไทยแต่จะเป็นสัญลักษณ์ของความก้าวหน้า ความภาคภูมิใจและความมุ่งมั่นของกองทัพไทยในการรักษาความมั่นคงของชาติ และหากคุณชื่นชอบเรื่องราวของเรือรบ อาวุธยุทโธปกรณ์และยานพาหนะทางทหารแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Auto vibes หนึ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่สุดมันจากพวกเรานะครับ